ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
นายเข้มแข็ง ยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดเผยนะครับว่าตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรริเริ่มจัดทำโครงการสนับสนุนสินค้าเกษตรไทยสู้ภัย COVID-19 เพื่อรณรงค์ส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยและช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งได้รับความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ภายใต้แคมเปญซื้อสินค้าเกษตรไทยเกษตรกรอยู่ได้ ประเทศไทยอยู่รอด โดยเชิญชวนให้กับส่วนราชการและประชาชนช่วยกันอุดหนุนซื้อสินค้าเกษตรคุณภาพดี ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้ระดมทุนส่งมอบผลผลิตมะม่วงคุณภาพดีจากพี่น้องเกษตรกร พร้อมทั้งทยอยส่งมอบให้กับโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์ดังกล่าวแล้วนั้น ล่าสุดทางกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานในสังกัดครับได้ร่วมกันระดมทุน ซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคุณภาพส่งออกจากเกษตรกรแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตมะม่วงส่งออกตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาจำนวน2 ตัน และนายมนตรีศรีนินนายกสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยในนามของสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวโดยการมอบมะม่วงจำนวน1 ตันรวมทั้งสิ้น3 ตันและขนส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดซึ่งคิดค่าบริการขนส่งในอัตราพิเศษกิโลกรัมละ2 บาท 50 สตางค์พร้อมบริการรับที่สวนโรงแพ็คและส่งถึงปลายทางไปยังเป้าหมาย6 จังหวัดภาคใต้ได้แก่ภูเก็ต สตูล ยะลา นราธิวาส ปัตตานี และสงขลารอบแรกนั้นออกเดินทางจากต้นทางนครราชสีมาเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาไปยังปลายทาง 5 จังหวัดจำนวน 450 กล่อง กล่องละ 5 กิโลกรัมรวม 2,250 กิโลกรัม จังหวัดภูเก็ตจำนวน 120 กล่องส่งมอบไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต โรงพยาบาลป่าตอง โรงพยาบาลถลาง โรงพยาบาลฉลอง โรงพยาบาลอบจ.โรงพยาบาลสนามจำนวน 2 จุด คือที่ศาลากลางใหม่และที่มอ.วิทยาเขตภูเก็ต จุดคัดกรองท่าฉัตรไชยและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จังหวัดที่ 2 คือสตูล 100 กล่องครับส่งมอบไปที่โรงพยาบาลสตูล โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ด่านคัดกรองทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงและด่านคัดกรองอำเภอทุ่งว่า จังหวัดปัตตานีจำนวน 60 กล่องครับส่งมอบที่โรงพยาบาลปัตตานี โรงพยาบาลยะรัง โรงพยาบาลหนองจิก โรงพยาบาลโคกโพและจุดคัดกรองอำเภอ ที่สนามกีฬาอบจ.จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลาจำนวน 70 กล่องครับ จังหวัดยะลาจำนวน 70 กล่องส่งมอบไปที่โรงพยาบาลยะลา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอยะหา โรงพยาบาลบันนังสตา โรงพยาบาลรามันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และที่อาสาสมัครรักษาดินแดน จังหวัดนราธิวาสจำนวน 100 กล่องครับ ส่งมอบไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ โรงพยาบาลกัลยาณิวัฒนาการุณ โรงพยาบาลสุไหงโกลก ด่านกักกันสุไหงโกลก ศูนย์กักกันกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน ศูนย์กักกันเทศบาลเมืองนราธิวาส ศูนย์บริหารโควิด -19 จังหวัดนราธิวาส และรอบที่ 2 ออกเดินทางวันที่ 27 เมษายน จากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอีก 150 กล่อง กล่องละ 5 กิโลกรัมรวม 750 กิโลกรัม ไปที่จังหวัดสุดท้ายคือสงขลาจำนวน 150 กล่อง ส่งมอบไปที่โรงพยาบาลสงขลาจุดคัดกรองประจำจังหวัด และโรงพยาบาลสนามสวนป่าเปรม โดยมีนายกังสดาสวัสดิ์ชัยเกษตรจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้แทนของอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร รับซื้อผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคุณภาพ ส่งออกและจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าในราคาทุน เป็นจังหวัดต้นทางก่อนส่งต่อไปยังจังหวัดปลายทางภาคใต้ เพื่อกระจายผลผลิตภายในประเทศ โดยมีนายสุพิษจิตภักดีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลาเป็นผู้แทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในการส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไปยังโรงพยาบาลต่างๆ
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะโสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะโสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามิน A ช่วยให้ตาดีค่ะมีวิตามิน B12 สูงช่วยให้สมองดีค่ะนี่แหละยาอายุวัฒนะของจินโสมพลัสดื่มเลยค่ะ10 บาท